สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปด้วย
นี่มันก็นานนานแสนนานจนจำไม่ได้เลย เธออยู่สวยอยู่เต็ม เธอยังคงยังเข้มเหมือนเดิม อยากจะถามว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยังนะ ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มาปลาย ที่เธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยที่เธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แลถ้าเธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใครจะรอยถึง30อยู่ทำไม โอ้ละน้อง นี่มันก็นานนานแสนนานจนจำไม่ได้เลย เธอยังสวยอยู่เต็มเธอยังคงยังเข้มเหมือนเดิม อยากจะถามว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยังนะ ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มาปลาย ที่เธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยที่เธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แลถ้าเธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใครจะรอยถึง30อยู่ทำไม โอ้น้อง เธอดูดีทุกอย่างรู้ไหมมันทำให้หวั่นไหว
มิกมิกมิกมาดีเจ
เธอยังโสดยังซิงอยู่ใช่ไหม นะ ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มาปลาย ที่เธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยที่เธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แลถ้าเธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใครจะรอยถึง30อยู่ทำไม โอ้ละน้อง ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้ละน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มาปลาย ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้องน้องเอ๋ยที่รักฉัน ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มาปลาย
ไหนไหน โอเคครับเตรียมพร้อม เริ่มเกมดิเริ่มเกมดิ one two three เปิดเพลงกันเลยครับโอ้โห อ้าวเพลงหาย โอเค ผมได้ที่สองนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทักเขาก่อนครับทัก ก้าวหางด้วยนะครับตัวละครเขา อ้าวเฮ้ยดิดช้า เน็ตช้าเลยครับ มันจะเอาคนเดียวเหรอ โอ้ยเน็ตอย่าช้าดิเน็ต เน็ตอย่าช้าเน็ต โอเคตกบ้านเขานะครับโอเคครับใช้การป้องกันครับ ปั๊บแล้วก็ซื้อบ้านครับ ซื้อบ้านครับเป็นไงครับสูตรเกียนฮะ ตาม แต่ วู้ฮู้เปียก จริงจริง โอ้ยว่าจะสร้างแลนด์มาร์คก็ไม่ได้สร้าง ฮ่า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 จ่ายเงินมาซะโดยดีครับ จ่ายเงินมาครับจ่ายเงินมา ครับขอบไอ้เชี่ยเอ้ย ห่วยต้องแตกไปดูตูด What's our 7 years old? My mother told me go me go tell some fancy the jolly. What I was 7 years old. I was some big, big water, big away to people. Haven't is the way to
ถ่ายของอีเมล
เย่สร้างแลนด์มาแล้ว double เหรอ double เหรอได้เล่นจานหนึ่งโอ้เชี่ย เชี่ยโอ้ยคำเตือน ฮ่าฮ่าฮ่าจ่ายเงินมาซะโดยดีเฮ้ 1M ไอ้เหี้ยเอ้ย มีการ์ดป้องกันไอ้เชี่ย เอ้ย เอ้ยเปลี่ยนแล้วกู ทุกคน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย